ครับสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้อง พบพ้อกันที่เก่าพี่น้องกับสองบ่าวผู้ไทยพี่น้องนี่ก็ ลูกชายก็ตื่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย เตรียมเตรียมเข้าห้องผ่าตัดพี่น้อง <coughs> เพิ่นบ่ให้กินหยังเลยตอนนี้พี่น้อง มีแต่โยะอย่างเดียว ถึงเวลาประมาณแปดโมงกว่า เพื่อพบเพื่อหมอสิมาฮอด เพื่อยันจะมันให้อยู่ค่อยว่า หิว
อยู่แล้ว เปิดไฟซ้ายอีแม่นะคะเบิ่งเบิ่งเบิ่งจักอีหยังเปิดหยังอียาโอ้ยโทรศัพท์ห่างไงเนี่ย
ตื่นมา มันก็ตื่นนอนพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง มา
เอาลูกชายพยายามบ่ให้มันให้ เพิ่นบ่ให้
ตอนนี้อดอาหาร
อดอาหารอดอดทุกอย่าง
แต่ตีสี่
อดอดทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง
ถูยาดูลูกถู คันถูกับก้มลงพี่พี่แล้วคันถูเพิ่นน่ะ
ทุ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 
ถูลูกถู มันยังบัดนี้ เออเอากดกดอ่ะกดอ่ะกดกดเองลูก
ให้เพิ่นเล่นโทรศัพท์เพิ่นจึงมันจะ
เป็นโทรศัพท์ห่างไปหน่อย
มันจึงลืม ลืมอย่างนั้นอย่างนี้
เออ อุ้ยขี้ดังก้อนใหญ่จะได้ไงขี้น้อยนะเบิ่งไว้เบิ่ง
มันสิผ่านบ่บัดนี้
ขี้ดังคือสิบ่ผ่าน
เนาะ
เนาะครับตบมือตบมือ ตบมือได้ตบมือได้
ยกมือคนเก่งลูก
ตบมือคนเก่งลูกตบมือลายกินไปน้ำอ้อยน้ำอ้อยย่อยเต็มมือเต็มตีนทุเนี่ยทุลูก
ถือเด้อถือเด้อ
ทุ
ถือเด้อล่ะถือถือถือ
ทุ
ถือเด้อ ถือย่าเด้อ
ตื่นมาแต่เช้าก็ดอกพี่น้องเอ้ยแทนที่สิหกเจ็ดโมงจนตื่นอันนี้ตื่นตั้งแต่ตีห้า
เดี๋ยวก็อยากแล้วเนาะ
อืมก็แน่แพทย์เขาบอกให้กินยาตั้งแต่สี่โมงแม่ก็ให้กินนมไปละสี่โมง ยายื้อใช่อยากได้อีก
เอาของเจ้านะลูก
พี่มาห้องน้ำพี่
ในพะยาปกติแปดโมงจึงตื่นก็ยังไข้นี่เนาะ
อืม
ตื่นมาเฮ็ดโลด
วันนี้คันสิพร้อมนอนก็บ่มีอู่แล้วบาดนี่คันที่บ้านในเวลาสินอนยังเอาใส่อู่เนาะ
ป้า ไหวนะ
อืม นี่ใช่ใช่ เซ็ตรถเข็นสุกแล่นบ่
เอาไปเอาไปไป อยากนะไปเอาไป
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาพี่ลูกมาพี่ ย่ามันให้มันไปเล่นลูกอย่าดึงมันมามันเล่นตามใจมัน มันจงบ่สอบปานใด
มันจะบ่หิวนมเนาะ
เดี๋ยว ชอบทงเหรอฮะชอบกระเป๋าค่ะ นี่พานั่นนี่ชอบทงดูทงมันมีหยังในทงนะชอบดู ชอบดูอ่า เออ มึงห้ามพร้อมบ่พร้อมพร้อมพร้อมแล้ว
โชคโชคเฮ็ดลูก
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ไปไปหาแม่ไป
เบิ่งเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเอ้ยตอนก่อนสินี่นี่ก่อนสิเข้าห้องนี่ ก่อนสิเข้าห้องศัลยกรรมนี่
ดื้อหรือบ่ดื้อติ
ถ้าเบิ่งเบิ่งตอนนี้แล้วก็ถ้าเบิ่งบัดขาออกเด้อพี่น้องเด้อ
คนละอย่างกัน
มันสิเป็นจั่งใด
ตอนนี้ดื้อตอนข้าออกแล้วหายมืดมือเจ็บ เจ็บ
อย่า เฮ้ย แม่น่ะปวดหัวเลยนี่
คิดหลาย
นอนบ่ค่อยอิ่มก็คิดหาคิดแน่อยู่ดอก ตื่นมาตีสองก็มานั่งคิดอยู่
หยิบแล้วบ่หยิบติ
ยิบอยู่ดอกเรื่องยิบ
อืม นี่เห็นว่าบ่หยิบ
หาอีอันอีตนลูกน้องเฮาเนาะ
เรื่องของธรรมดา
มันไม่ธรรมดานะเนี่ย
ของไผก็มี
มันไม่ธรรมดาไม่มีเฮ้ย
ของไผก็มีกัน
บ่ได้มีเด้อชั้นหนึ่งอะ
อ่ะวานมันก็ยัง
คาราบาวแล้วหกร้อยคนยังผู้หนึ่งห้าม เออ
มีเนาะ
เออ
ของเขาเห็นเป็นลายเขาเห็นเจ็บหนักแล้ว
แพทย์ว่าคันยิบแล้วก็ได้นอนโรงพยาบาลในสามคืน
เพิ่นบอกแล้ว อืม เอาไว้นอนเฮิง
บ่อยู่เฮิงเอ้าแผลเล็กน้อยมันอาจสิเซาไว ยิบสมมุติว่ายิบมื้อนี้เนาะ
อืม
ยิบมื้อนี้มื้ออื่นเช้ามาเพิ่นก็แกะแกะอันอันนั้นออก
เพิ่นว่านะ
อือ
เออ
แล้วก็คืนต่อไปก็ได้ออก
อืม
ถ้าเบิ่งนำกันเนาะว่ามันสิแม่นความจริงหรือบ่ โอ้ตายหัวแตกแล้วแม่หัวแตกแล้วลูกแม่อย่าเฮ็ดแหงสะลึงแล้วนั่นน่ะ อยู่ดีๆถูหญ้าดูถูหญ้าปลาลุงดู
ถือยาลูกเหรอ
ถูหญ้าลูกน้องมันโซขอกำลังใจแน่ดูลูก เอาหัวมงหะ
หัวแตกจังหน่อยสิได้หยิบทั้งหัวทั้งปากแล้วคั่นนี่ ความดื้ออย่าใกล้อย่าไม่ใกล้อย่าไม่ใกล้ อย่ามันใกล้เลย
ถือปาก
อย่า อย่ามันใกล้เด้อ
อิหยังลูกอิหยังใช้ใช้ใช้เปิดเบิ่งเบิ่งอีแม่พาเปิดอีแม่พาเปิด
อืมเบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ
เปิดเปิดเปิด
พยายามบ่ให้ให้ลืม ให้ลืมแนวกินนะพี่น้อง เดี๋ยว
ฮะเข้าไปอยู่ในนั้นเข้าไปอยู่ในนั้น
เดี๋ยวบ่ตาม
จ๊ะเอบ่มีอิหยัง
เดี๋ยวบ่ตามใจเดี๋ยวเพิ่นสิหิว
เอ้า
เออเหลืออันหมากส้มหมากหนึ่ง
มีเกียกอัดไปบ่แม่นของเฮาลูกตัวนี้ แม่นของเฮาเบิ่งตัวใหม่ เบิ่งแม่ล็อกไว้เนาะ แน่ล็อกแล้ว ล็อกแล้วเปิดเบิ่งตัวนี้ของเฮาเฮาบ่ได้ใส่ เอ๊ะเปิดดูมีหยังจี้
เบิ่งหยังเนาะ
จ้ะบ่มีหยังจ้ะ มันสิมุนด้วยลูกมันสิมุนด้วยลูกมันสิมุนได้ ไป เฮ้มีหยังซ้ำ อันนี้ก็เป็นตู้ที่เพิ่นให้ใส่ของแต่ละเตียงแต่ละเตียงนะ ให้ใส่เครื่องไว้ หักบ่มี
อย่าเข้าไปลูก ดื้อพี่น้องดื้อแห้งแล้วจะเข้าตู้ นี่คือตู้แล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงเกือบหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วบ่
ฮอดแล้ว พยายามอยู่ให้มันฮอดแปดโมงหาเก้าโมง
เจ็ด แปดโมง
เพราะว่าคิวแรกน้องน้ำโชคนี่มีผู้เดียวผู้แม่นว่าคิวแรก น้องน้ำโชคเขาก่อนหมู่เลยมื้อนี้เข้าห้องผ่าตัดแล้วก็
เขาเขาก่อนหมู่บ่นี่
แม่นเพิ่นได้เข้าก่อนหมู่
อ๋อเพิ่นว่าเขาก่อนหมู่น้องน้ำโชค
คิวทำอิฐ
คิวทำอิฐอีก
ก็สิแปดโมงแล้วเนาะ
หมอมาจักโมง
มื้อนี้วันจันทร์
แปดมีรวมอยู่บ่มีดอกมีบ่
จักแล้วเราบ่เคยเป็นหมอ
แปดเก้าโมงแล้วเนาะเดี๋ยวสิเป็นจิ
แปดโมงไปแล้วแปดโมงปลาย
เดี๋ยวเพิ่นสิส่ง น้ำตาลมาให้กินอยู่เพิ่นว่าเนาะ
จักแล้วบ่จักส่งน้ำตาลนางยังไม่กิน
เพิ่นหิวแหน่เพิ่นเว้าอยู่ว่าหมอเพิ่นว่าแพทย์
อืม
พยาบาลน้อยๆเพิ่นเว้าเมื่อวานนี้เพิ่นว่า เดี๋ยวสิส่งน้ำตาลมาให้กินอยู่เพิ่นว่า ยันหิว
อีหยังกะบักกะโดแต่เดี๋ยวนี้ ฮะ
มันจะบ่ตามใจปานนี้ห้อยอยากแล้วปานเนาะ
อืม ให้เล่นปล่อยให้เล่น กับคนบ่ค่อยกินปานใดดอก
บ่กินหยัง
บ่ค่อยกินนมปล่อยคันนมมันกินหลายอยู่แต่ข้าวน้ำมันบ่บ่ต้องห่วงตัวนั้นน่ะบ่กิน แต่ว่านมเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง เสื้อตัวนี้มันคือสิคักก็ดึงจังซี่ดึงหมวกออกแล้วก็ดึง
เพิ่นนะ
เออตัวน้อยเออ
มันมันตัวน้อยโพด
อืม ตัวมันจะได้ลูกเอ้ย
เสียง
ปวดหัว
เสียงดังโพด จักหน่อยก็ยิบมาก็แฮ่งดังกว่านี้อีกให้ เฮ็ดจั่งใดแล้วเลือกเกิดบ่ได้เนาะ
อืม
มันก็ต้องหยิบเนาะพี่น้อง ไผสิให้อยากให้เป็น ไผสิอยากให้เป็นนำลูกไผก็เนาะ เลือกเกิดบ่ได้ เราก็ต้องเราก็ต้องตกแต่งให้เพิ่น
แม่นเด้เบิ่งขาจากปีนขึ้นไปพุ่นพู้
เราก็อยากตกแต่งให้เพิ่นงามๆบัด
โห
ดื้อกระด้อดื้อกระด้อพู้นสังเกตพี่น้องของ
เพิ่นว่าหยิบเทื่อนี้คันบ่งามก็มาเฮ็ดใหม่อีกเพิ่นว่า
เฮ็ดสองเทื่อเนาะ
เราก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่ามันสิออกมางามหรือบ่งามหากอันนี้เพิ่นว่ามันน้อยเดียวเพิ่นว่าก็อาจสิงามอยู่บ่ บัดนั้นให้มาศัลยกรรมใหม่
ก็มันใหญ่นะใครอยู่ดอกมันบ่ให้ปานใดมันอดได้
อืม เราเฮ็ดเทื่อเดียวนี่แหละบัดใหญ่จั่งให้เพิ่นมาเฮ็ดเองเพิ่นบัดนี้เนาะคันว่าบ่งามก็เรา
แม่น
อีต้น ข้อยน่ะคือสิเป็นวินนี่เดี๋ยวนี้ตะงอยตะงอยอยู่ นอนบ่ค่อยหลับ
คิดหลาย
พักผ่อนไม่เพียงพอ
นอนอยู่เมื่อคืน
อืม เออนอนได้เจ้า
สากะตุน
ขอยนอนอยู่กับลูกเลยนะ สิได้ของเมื่อสิได้ของเมื่อ
ก็บ่ได้นอนเด้อเพิ่น เที่ยงบ่ได้จั่งได้หลับ
นี่ เคยแนบลงมาบัดได้ก็รับผลสดสด
เฮาเที่ยงเพิ่นก็หลับนั่น
ว่า
เกือบเที่ยงพุ่นเนาะเบิ่งเบิ่งบอลจบ
คือเรื่องของเจ้าแล้วตัวน่ะให้พักผ่อนบ่พักผ่อนบ่ยามให้เอาลูกเพิ่นเอาเบิ่ง นอนบ่อิ่มก็แล้วแต่ละเนาะ
แหน่เจ็บเลย
บ่ได้เจ็บ
บ่
มือพี่ตามมือแม่ อีหยังสิมาดื้อแท้ลูกข่อยนี่ อะไรวะแม่แม่อะไรอะไรซะเพิ่นสิให้นายแพทย์ออกมาให้วะตี
ตัดดัง
ท้าน้ำโซกี่ดื้อตี ท้าน้ำโซกี่ดื้อตี ตีโลด
จักพันยังเมื่อคืนนี่นอนห้องใหม่ก็สิม้อย
พันเห็นพันลงอันพันลงน้ำจับป่า
เจ้านะ อ๋อ
ป่าน่ะหลายหลายอยู่น้องอยู่บ้านเฮาพุ่นไหน
อ๋อ
น้องตัวนั้นน่ะน้องตัวเฮาสอนกุ้งอ่ะ
อ๋อ
อันปลาหลายจับขึ้นมาบางตัวหันเปื่อยนำก็มี บางตัวหันงามปลาดุก
ปลาดุก
มีแต่ปลาดุก จับเอา
มันสิเป็นหยังบัดน่ะ
มันเป็นหยังนอนหลายพันหลาย
เรื่องดิ บ่
อืม
บ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้
นั่น นั่น
หิวนมเลยพี่น้องเอ้ยบ่ให้กินอยู่แล้ว
เกิดมีโอกาสได้ยัง หาพี่น้อง
พี่น้องสังเกตพี่น้อง หมอเพิ่นให้กินอยู่แล้วไปก่อนพี่น้องสำบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ